มุขเกรียนหนังภาคสาม by เจ ซี บี ม้าอะไรสามารถบินได้ ก็ม้าเพกาซัสไงที่มันบินได้อะผิดแล้วมันม้าอะไรล่ะที่บินได้อะม้าบ้านพ่อมึงเหรอบินได้อะเสือเป็นลายพาดกรแล้วสิงโตมันเป็นลายอะไร ไม่รู้ดิลายอะไรวะ Lion เฮ้ยฉันมีคำถามว่ะอืมมึงจะถามอะไรวะอภาพรนครสวรรค์ชอบสัตว์อะไร ไม่รู้ดิวะเขาชอบอะไรอ่ะชอบม้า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 รูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยตอบกลับมาดิเฮ้ย <laughs> เออกูก็มีคำถามจะถามมึงนักร้องคนไหนอยากดำไม่มีนักร้องที่ไหนมันอยากดำหรอกปามี่ไงมึงเคยฟังเปล่าจาดำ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 จังหวัดอะไรไม่มีกระเทียมกินจังหวัดอะไรของมึงวะจังหวัดกระบี่เพราะกระบี่ไร้เทียมทานฮะช่วยกูด้วยจะหนีไปไหนวะเฮ้ยสีอะไรดูโก้ที่สุดใครมันจะไปรู้เหรอวะเฮ้ยก็สีหน้าของมึงในตอนนี้ไงฮะ วันก่อนครับอ๋อฉันเข้าใจแล้วกูยังไม่ได้เล่าเลยสัตว์ประเทศอะไรคนไม่ใส่เสื้อผ้าไม่มีทางคนเรามันต้องใส่เสื้อผ้าด้วย <laughs> ประเทศโปแลนด์จะบ้ากะละมังประเทศโปแลนด์โปแลนด์เตี่ยกันเนี่ยเอาล่ะตากูบ้างนะมึงคิดว่าประเทศอะไรมองจากโลกนี้ชัดที่สุดประเทศอะไรของแกวะประเทศเดนมาร์กเขาเรียกเดนมาร์กฮัลโหลฮัลโหลมึงได้ยินกูไหมได้ยินชัดแจ๋วเลยคือฉันกำลังมีปัญหาเรื่องเงินเลยอยากจะมาโทรขอยืมเงินนายหน่อยฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะเออเออไม่ได้ยินเลยอ่ะเออแค่นี้ก่อนนะไม่ได้ยินเลย กูจะตามหามึงและจะทวงเงินจากมึงให้ได้
เจอเหรียญบาทจะต้องทำยังไง
เก็บไว้ซื้อลูกอมแดก
ไม่ เจอเหรียญบาทต้องไปโรงพยาบาล
ไปทำไมวะ
เพราะถูกเหรียญบาท
ดีเจโซดา ดีเจโซฮาน ถ้าผมมีเซ็กกับคนรักเขาเรียกว่า make love ถ้ามีเซ็กกับเพื่อนล่ะเรียกว่า sex friend ถ้าผมไปมั่วปาร์ตี้เซ็กกับพวกโคโยตี้ล่ะเรียกกูไปด้วยนะผู้หญิงกับตู้เย็นอะไรที่พิเศษเหมือนกันอะไรครับท่านสามารถทำให้แข็งได้ กูเพิ่งรู้ว่าพี่ตูนบอดี้สแลมเป็นตุ๊ดมึงรู้ได้ไงมึงมั่วแล้วมึงไม่เคยได้ยินเหรอความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวดไม่มีค่าแต่ข่าวว่านายเพิ่งออกจากคุกเออดิไอ้ดำตั้งสิบห้าปีดำพ่อมึงเนี่ยมึงโดนคดีอะไรวะสาดน้ำสงกรานต์แค่สาดน้ำมึงติดตั้งสิบห้าปีเนี่ยนะคือสาดไปโดนมอไซค์มอไซค์เสียหลักไปเบียดรถเก๋งเลนกลางรถเก๋งก็เลยชนและเบี่ยงไปเลนขวารถเมล์ตามหลังมาเลยชนและพุ่งข้ามเกาะกลางไปอีกฝั่งนู้นไปชนกับสิบล้อที่สวนมาเสาไฟฟ้าหักยี่สิบเอ็ดต้นโค่นไปทับร้านแก๊สแก๊สระเบิดไฟไหม้ลามไปถึงปั๊มน้ำมันระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คันหายไปครึ่งจังหวัดเขาไม่ประหารมึงก็บุญและไอสัตว์